Recharge with the best.
เคยสงสัยไหมครับว่าร้านที่เขาไลฟ์เนี่ยแล้วขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรในการไลฟ์ผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่วิเคราะห์ได้เลยว่าคนไลฟ์เนี่ยพูดประโยคไหน แล้วทำให้คนกดซื้อจริง ๆ ซื้อสินค้าอะไรบ้างนะครับขายได้กี่ชิ้น ขายได้ยอดเท่าไหร่ คือรู้ลึกขนาดนั้นเลยครับนอกจากนั้นเนี่ยวิเคราะห์ได้เลยว่าวินาทีไหนที่ขายได้เยอะคนดูเท่าไหร่ บางทีคนดูเยอะ แต่ว่าขายไม่ได้ก็มีเหมือนกัน เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Kalodata ครับ Kalodata มีฟีเจอร์ที่เรียกว่าบันทึกหน้าจอไลฟ์ที่จะมาช่วยนักไลฟ์มือใหม่หรือว่าเจ้าของร้านค้าที่เพิ่งเริ่มหัดไลฟ์จะได้รู้ครับว่าพูดอะไรยังไง แล้วมันขายดีขายปัง รู้ว่าเทรนด์สินค้าแบบไหนที่กำลังมาและได้รับความนิยมอยู่ วิธีการใช้งานก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ kalodata.com นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Kalodata นะครับตัวนี้ทดลองใช้ฟรี 7 วันนะครับแต่ว่าถ้าใส่โค้ดเซียนเป็ดเนี่ยลดไป 10%นะครับก็เข้าไปที่ Kalodata นะครับเสร็จแล้วเนี่ยไปที่แท็บ Creator นะครับและเราก็เลือก Creator ที่เราต้องการบันทึกไลฟ์นะครับสมมติว่าผมเลือกร้านนี้นะครับตรงชื่อของร้านค้าเนี่ยมันจะมีคำว่าบันทึกหน้าจอไลฟ์นะครับเราคลิกเข้าไป ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่จำนวนครั้งที่จะบันทึกไลฟ์ได้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการขอบันทึกล่วงหน้านะครับจะไปย้อนอดีตไลฟ์ที่ผ่านมาแล้วไม่ได้นะครับจะบันทึกไลฟ์ที่ไลฟ์อยู่ปัจจุบันไม่ได้ เราต้องขอล่วงหน้าก่อนนะครับเราสามารถใส่ตัวเลขเข้าไปอย่างเช่น ตัวเลข 5 ครั้งนะครับเขาก็จะบันทึกนะครับไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ5ครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต และสามารถดูย้อนหลังได้ครับความยาวเนี่ยไม่จำกัดเลย แต่ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับใครที่คิดจะเอาไปทำไลฟ์ที่ rerun หรือว่าเอาไปตัดทำคลิปนะครับแบบว่าละเมิดเจ้าของสินค้านะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับตรงนี้เนี่ยเรามาเพื่อดูวิเคราะห์นะครับว่าเขามีเทคนิคในการไลฟ์ยังไงให้ปังนั่นเองนะครับก็หลังจากที่เรากดยืนยันไปแล้วนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูนะครับว่าบันทึกไลฟ์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับโดยเข้าไปที่ตัวคำว่าตั้งค่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยไปตรงคำว่าบัญชีของฉัน เสร็จแล้วไปตรงคำว่าบันทึกหน้าจอไลฟ์นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ไลฟ์ของช่องที่เราจะดูได้เลยนะครับอย่างแรกเลยที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ วินาทีไหนที่คนดูนะครับเขาซื้อเยอะเลยนะครับเนี่ยรายได้นะครับช่วงเวลานี้นะครับ 10.48 ถึง 10.53 นะครับรายได้ใน60,000นะครับเราก็กด play วิดีโอดูนะครับว่าเขาพูดอะไรยังไงเขาปิดการขายยังไงเขากระตุ้นคนดูยังไงให้กดซื้อณวินาทีนั้น เราสามารถวิเคราะห์ได้ครับว่าเขาขายอะไรไปบ้างขายได้กี่ชิ้นนะครับรายได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะดูแนวโน้มนะครับว่าสินค้าอะไรกำลังเป็นเทรนด์กำลังได้รับความนิยมนั่นเอง และเราสามารถเลือกได้นะครับว่า รายได้กับคนดูเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับ บางทีคนดูน้อยขายดี บางทีคนดูเยอะขายไม่ได้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าพูดให้คนดูเยอะแต่ว่าขายไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็จะไม่ทำนั่นเอง ก็ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดไลฟ์หรือว่าร้านค้าเจ้าของสินค้าที่กำลังปั้นทีมไลฟ์อยู่นะครับ จะได้มาดูนะครับว่าจัดฉากจัดแสงอะไรยังไงเนี่ยมันธรรมดาครับ แต่เราพูดอะไรยังไงนะครับ ขายอะไรนะครับ วินาทีไหนที่มันทำให้ขายดี ตรงนี้ต่างหากนะครับเป็น key หลักที่ทำให้ไลฟ์เนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ
ฟังฟังฟัง เสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆ สาวแก่แม่ไม่ติดกรอพอได้ยินร้องอ๋อว่าชื่นใจเสียจัง ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นรูปนึกว่าหล่อเจอตัวจริงร้องอ๋อไอ้หมอนี่หัวล้านจัง <laughs> สมวย ล้านอยู่แล้ว เพลงฮิตติดใจแฟนๆใครได้ยินวิ่งจันเริ่มเปิดเครื่องฟังคนแก่กินหมากลากตาบันออกมาโคลกแค่ควรลานดังปกว่าอย่าอิดไปยายจะฟัง ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆดอกฟ้าที่อยู่เมืองไทยพ่อได้ยินชอบใจแย่งกันเปิดเสียงดังเตี่ยชอบฟังงิ้วลูกสาวชอบฟังเพลงต่างทะเลาะกันเองเพราะแย่งเพลงกันฟัง ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆแม่ค้าผักเปิดเครื่องฟังเพลงต่างก็เถียงกันเองว่าเพลงใครจะชอบฟังบางชอบชรินบางก็ชอบสุรพลตบตีกันปีป่นจนวิทยุแทบจะพัง ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆแฟนเพลงตั้งกันเองเป็นคณะต่างไม่ยอมลดละเขียนจอหมอมาขอฟังบางสมัครเป็นเขยบางลงเอยเป็นลูกสาวเขียนจดหมายทีละข้าวซื้อแต้มจนหมดสตางค์ ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพล มาแล้ว เปิดเครื่องให้ดังๆ เพื่อเด็กๆ นะครับ ฝึกหัดร้องเล่นๆ เฉยๆ นะ